พี่น้องเจ้าเข้ามาแล้วพี่น้อง เจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามาสิได้หลาย ถ้าลุ้นกันพี่น้อง เจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามา ต้องเข้ากันหลากว่าได้ย่างไปมันไกล ย่างมาลุ้นกัน เฮ็ดจะฮอดแล้ว น่าสิได้แล้วมันกว้างน้ำมันกว้างเนาะ มาลุ้นกัน ได้บ่ ได้แล้วมันโค้งๆมาพุ่นเนาะโค้งมาพุ่นพี่น้อง โค้งมาไกลเลย เนี่ยผมว่าสิซื้ออวนแบบนี้ล่ะเหมาะใหญ่ ต้องหลายคนเนาะ ผมว่ามันสิมา4-5คนบ่แม่นตัวนี้ ต้องมาหลายคน เขาเป็น10ทั้งพุ่นก็ทั้งพุ่น4ทั้งพุ่นก็5จั่งซี้ ตั้งแต่พ่อลูกพ่อเมียเขามา อายัดเลยแหละผมว่าเนาะ เพราะมันได้ตีวงกว้างไหม มันตีวงกว้าง อืม
หินแม่
ดิ้นแล้วพี่น้องดิ้นแล้วดิ้นแล้วโอ้ย เห็นตัวนึงละตัวนึงละ
ปลดปลา จับตีนมันพร้อม
ตัวนึง ตัวนึง
โอ้มันถือหิน
ตี
เริ่มสิเบิดแล้วปลา ยังบ่ทันขึ้นเลยทันได้ขึ้นมา
ปลาสาย